ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องอยากจะมาประกาศให้พี่ๆที่ผ่านไปผ่านมาได้ฟังนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับผม อยากตรวจเช็คพระแท้เก๊นะครับ อยากรู้ว่าพระตัวเองแท้หรือเก๊นะครับ ก็สามารถส่งมาตรวจสอบทางผมได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนตรวจสอบนะ เพราะว่าผมไม่ใช่เซียนนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับ ทางพี่ๆเซียนพระทางฝั่งผมนะครับ เขาได้พัฒนาแอปพลิเคชันเช็คพระนะครับเขาได้พัฒนาแอปพลิเคชันเช็คพระเขาพยายามทำให้มันทันปีใหม่นี้นะครับ จะเริ่มต้นใช้ปี 68 ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่านะครับนะตอนนี้ก็ได้พี่เขาได้ทดสอบระบบแล้วนะครับ ก็พัฒนาได้ไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เช็คพระตอนเนี้ยทางผมนะ ทางพี่ๆผมนะเขาเช็คพระ มันเป็นพระแท้เนาะเช็คยังไงมันก็แท้นะครับ เช็คยังไงมันก็แท้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีความเห็นว่านะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ อยากเช็คพระแบบว่าพระบ้านๆหรือว่าพระอะไรก็ได้นะครับ เป็นพระบ้านๆก็ได้นะครับ อยากรู้ว่าแท้หรือเก๊หรือยังไงนะครับ ก็สามารถส่งมาทางผมได้นะครับ เพราะว่าจะเก็บข้อมูลจะเก็บสถิตินะครับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถเช็คพระได้แบบ 100% หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทางพี่เขาตอนนี้นะครับ คือแบบว่าเขาเอาพระที่เขามีเช็คมาแล้วนะครับ มันก็แท้นะครับ มันก็แท้หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นพระดังยอดนิยมเนาะเช็คยังไงมันก็แท้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีความเห็นว่าอย่างนั้นเราเปิดอันนี้ไหมเราแบบว่ารับเช็คพระบ้านๆไหมนะครับ รับเช็คพระบ้านๆประกาศทาง TikTok Facebook อะไรอย่างนี้นะครับ รับเช็คพระนะครับ รู้ผลภายใน1วันนะครับ รู้ผลภายใน1วัน มีค่าบริการนะพี่นะ มีค่าบริการ5บาทนะครับพี่ เช็คพระแท้เช็คพระเก๊นะครับ มีค่าบริการ5บาทนะครับนะมีค่าบริการ5บาทนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเช็คนะเซียนเป็นคนเช็คนะครับ ผมก็แค่มาประชาสัมพันธ์นะครับ พี่ๆท่านใดอยากเช็คพระแท้อยากเช็คพระเก๊นะครับ ประเมินราคาอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถส่งมาได้ มีอะไรบ้างนะครับ1นะครับ ถ่ายรูปหน้าหลังขององค์พระนะครับเนี่ยถ่ายรูปหน้าหลังมานะครับ ชัดๆนะครับ ยิ่งชัดยิ่งดีนะครับ แล้วก็ถ่ายขอบประมาณนี้นะครับพี่ถ่ายตรงห่วงขอบอะไรอย่างเงี้ยประมาณกี่รูปวะประมาณ6รูปนะครับ ก็มี1 2 3 4 56อะไรประมาณนี้แหละผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าส่งภาพที่มันละเอียดที่สุดเท่าที่จะถ่ายได้นะครับ นะก็ส่งมาให้พี่ๆเขาเช็คนะครับเขาจะได้เก็บสถิตินะครับส่วนพระแบบ พระใหม่ๆอย่างเงี้ย พระใหม่ๆอย่างเงี้ยเขาเช็คแล้วก็คือแบบยังไงมันก็แท้อยู่แล้วเนาะ คนไม่ใช่เซียนก็มองออกว่ามันเป็นพระแท้เนาะเพราะว่ามันเป็นพระใหม่นะครับ สิ่งที่มันจะเช็คยากๆก็ประมาณนี้ครับไอ้พระแบบปีลึกๆนะครับ เนี่ยพระแบบเนี้ยอันนี้หลวงปู่ศุขวัดอะไรนะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าอะไรสักอย่างเนี่ย นี่นะครับ ถ้าเป็นพระลึกๆแบบเนี้ย ก็จะเช็คยากนิดนึงนะครับก็จะเช็คยากนิดนึงแต่ก็เช็คได้ครับก็เช็คได้เช็คเก๊แท้ได้นะครับพี่ๆคนใดสนใจนะครับก็ สามารถนะครับส่งรูป มาทางผมได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งบ้านเขียวไว้ใต้คลิปนะครับ ก็แอดไลน์มาแล้วก็ส่งรูปนะครับ เดี๋ยวพูดไปเลยแล้วกันนะครับส่งรูปพระมานะครับข้อ2ก็คือ ส่งรายละเอียดพระมานะครับ ถ้ามีรายละเอียดพระยิ่งดีครับ ตรวจสอบมันจะได้เร็วมากขึ้นนะครับก็อย่างเช่น เดี๋ยวเริ่มองค์นี้นะครับตัวอย่าง พระองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวด1พระอะไรก็คือพระหลวงปู่ทวด2คือ สร้างปีไหนปี37ใช่ไหมก็ระบุมา ระบุข้อมูลพระมาประมาณนั้นนะพี่นะ ระบุเท่าที่พี่ระบุได้นะครับ ถ้าระบุเยอะชัดเจนยิ่งเช็คเร็วนะครับแต่ถ้าระบุ แบบว่าส่งแต่รูปมาอย่างเงี้ยก็สามารถส่งมาได้ครับแต่ว่ามันจะช้าหน่อยมันจะช้าหน่อยนะ พี่เขาบอกมาอย่างนี้พี่เขา บอกผมเยอะอยู่ผมก็ลืมแล้วพอไลฟ์สดมาพูดผมก็หลงไปหมดแล้วเนี่ยนะครับพูดง่ายๆนะครับว่า รับพี่เขารับเช็คพระเก็บสถิตินะครับเก็บสถิติเพื่อที่จะทำแอปพลิเคชันเช็คพระนะครับ ตอนนี้นะครับ รับเช็คพระองค์ละ5 บาทนะครับพี่องค์ละ5 บาทตอนนี้นะองค์ละ5 บาทนะครับ สำหรับเช็คพระนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกคือแบบว่าเราอยากเช็คพระแบบ หลากหลายนะครับเราอยากเช็คพระแบบหลากหลายแบบพระบ้านๆแบบเนี้ย พระบ้านๆแบบพระศึกพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะแบบ เขาอยากเก็บสถิติเอาพูดง่ายๆเพราะว่าพระทางเซียนอ่ะเขาก็ตรวจเช็คหมดแล้วนะครับ ก็มีแท้บ้างเก๊บ้าง ความแม่นยำก็อยู่ประมาณราวๆ 60% จะ 70% แล้วนะครับก็ พยายามพี่เขาพยายามทำสถิติทำแอปพลิเคชันให้มันเสร็จภายในสิ้นปีนี้ให้ได้นะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า นะ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ส่งพระมาเช็คได้นะครับองค์ละ5 บาทนะครับ องค์ละ5 บาท ถ้าถามว่าถ้าแอปพลิเคชันทำเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วจะเช็ค จะเสียค่าบริการเช็คพระเท่าไหร่ ตอนเนี้ยเขากำลังประเมินกันอยู่นะครับ ว่าจะเช็คที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คุยกันก็จะมี 30 บาท 39 บาทต่อองค์นะครับ ตอนเนี้ยเขาพยายามทำไม่ให้เกิน 50 บาทนะพี่ๆนะ ต่อองค์นะครับ ต่อองค์นะ เขาจะพยายามทำให้ต่ำกว่า 50 บาทนะครับ เขาพยายามจะทำให้ต่ำตั้งราคาให้ต่ำกว่า 50 บาท ทำไมถึงเสียค่าบริการก็เพราะว่ากว่าจะได้แอปพลิเคชันมา กว่าจะได้เซียนมาให้ความรู้พระนู่นนี่นั่นนะครับนะมันมีรายละเอียดมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ก็เลยต้องทำแบบเก็บค่าบริการแต่ค่าบริการนะ สมมติว่าถ้าแอปเสร็จนะครับ สร้างเสร็จมานะครับ ค่าบริการจะดันให้ต่ำที่สุดนะครับ จะทำให้ต่ำที่สุดนะ เพื่อที่แบบพี่ๆจะได้ไม่ต้องแบบเสียเงินเยอะนะครับ ซื้อพระมาแล้วนะครับ ยังจะต้องมาเสียตังค์เช็คพระอีกอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยมีความเห็นว่าจะเช็คพระเนี่ย จะพยายามเอาราคาต่ำที่สุดนะครับ จะพยายามเอาราคาต่ำที่สุดเพื่อที่แบบพี่ๆจะได้แบบว่ายังไงไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะกับการเช็คพระนะครับนะ ตอนนี้ก็เปิดรับเช็คพระนะพี่นะ เปิดรับเช็คพระพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ส่งรูปมาก่อนได้ครับ ถ้าแอปพลิเคชันเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกคู่มือการใช้งานอีกทีนึงนะครับ แอปเดียวจบเลยนะพี่นะ ในอนาคตนะครับ สมมติว่าถ้าสร้างแอปเช็คพระเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะมีการ อันนี้คือพูดถึงอนาคตนะ แต่ยังไม่มีการทำนะ ก็คือแบบว่าออกใบรับรองพระแท้นะครับ ออกใบรับรองพระแท้นี่คือยังไม่ทำนะ คือยังไม่ได้ทำแค่คิดไว้เฉยๆว่าอนาคตอ่ะถ้ามันไปได้ดี ก็จะไปขอใบอนุญาตแบบว่าเขาเรียกอะไรวะ ใบอนุญาตแบบเช็คพระนะครับ ใบรับประกันนะพูดง่ายๆนะครับ อันนี้ใบรับประกันยังไม่ได้ทำนะ แค่คิดไว้เฉยๆเอาแบบเช็คพระให้มันแม่น ให้มันแม่นก่อนนะครับ เช็คพระให้มันแม่นก่อนตอนนี้นะครับนะถ้าแม่นเสร็จแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ มีตอนเนี้ยค่าบริการ 5 บาทนะพี่นะ เช็คพระเก๊แท้องค์ละ 5 บาทนะครับเขาก็ฝากผมมาประชาสัมพันธ์แบบนี้แหละนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมนะ ขอแวะโปรโมทพระตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ลูกอมหลวงปู่ทิมนะไลฟ์สดครั้งต่อไปจัดไปนะครับ นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะเช็คพระเก๊แท้องค์ละ5 บาท นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงทดสอบระบบเป็นช่วงพัฒนาระบบเป็นช่วงเก็บข้อมูลพระเครื่องต่างๆทั่วประเทศนะครับพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อความแม่นยำของแอปพลิเคชันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้ะ